เฮ้สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ช่องพาเขาไปหน่อยจะพาไปเที่ยวที่อยุธยา เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้จะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ถ่ายรูปสวยๆที่ไหนบ้าง ไปกันเลย กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ทุกคนทายซิว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน บรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นมาก แต่เราไม่ได้อยู่ญี่ปุ่น ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านญี่ปุ่นที่จังหวัดอยุธยา สวยมากเลยอะแล้วก็คนเยอะมากด้วย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในแล้วก็ถ่ายรูปกัน
ก่อนจะพาไปดูบรรยากาศข้างใน เราจะพามาดูศาลเจ้าญี่ปุ่นที่จำลองขึ้นมาก่อนนะคะ ที่นี่ยังมีป้ายเอมะหรือว่าป้ายขอพรให้เขียนกันด้วยนะคะ บรรยากาศข้างในถูกตกแต่งด้วยเสาโทริอิที่มีลักษณะเป็นซุ้มประตูสีแดงด้วยนะคะ แต่ขอบอกว่าตรงนี้คนรอถ่ายรูปกันเยอะมากเลยค่ะ ที่นี่มีต้นไม้เยอะมากๆ ร่มรื่นและไม่ร้อนอย่างที่คิดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆสวนสาธารณะ ซึ่งเราก็ได้รูปอีกแล้ว ตามมาเลยค่ะ เราจะพาไปดูศาลาญี่ปุ่น ที่รอบๆมีสวนหินที่สวยงาม และตกแต่งเป็นสไตล์ญี่ปุ่นค่ะ สวนญี่ปุ่นแห่งนี้ออกแบบโดยนักออกแบบสวนชาวญี่ปุ่นชื่อ นายฮิโรฮิสะ นาคาจิมะ เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงและมีผลงานระดับนานาชาติเลยนะคะ แปะรูปไปอีกหนึ่งค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนแสดงนิทรรศการยามาดะนางามาสะหรือออกญาเสนาภิมุขค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปถ่ายรูปนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลย ตรงนี้จะมีร้านขายอาหารและขายไอศกรีม ขนม น้ำ feel คล้ายๆคาเฟ่เลยค่ะ อากาศเย็นสบายเลยนั่งพักสักหน่อย ทางด้านหน้าห้องน้ำจะมีต้นไม้อยู่ เราก็ได้รูปอีกแล้วค่ะ นั่งดูวิวริมน้ำมันก็ฟินดีเหมือนกันนะเนี่ย หลังจากที่เราถ่ายรูปทุกมุมแล้ว เราก็จะว้าไปที่วัดกันค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดเลยนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพนัญเชิงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคนจะเยอะไหมกันเลย
ขอบอกว่าข้างในวัดคนก็เยอะเหมือนเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวไหว้พระตรงนี้เสร็จจะเข้าไปดูพระใหญ่ข้างในค่ะ ข้างในสวยมากๆ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเข้าที่พักแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี สอง นะคะ